ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิสิษฐ์พยากรณ์ สำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวจรประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ของท่านที่มีลัคนาเกิดในราศีพิจิก ชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนนี้นะครับ ท่านก็ได้รับอิทธิพลของ ดวงดาวนะครับ โดยเฉพาะดาวบาปเคราะห์ ทำมุมค่อนข้างที่จะให้ผลกระทบไปในทางความตึงเครียดนะครับ ในเดือนนี้ คาบเกี่ยวมาจากเดือนที่แล้วนะครับ แต่ก็อยู่กับท่านไม่นานนะครับ อยู่ประมาณสักครึ่งเดือนแรกนะครับ มาดูซิว่ามันจะกระทบ อะไรใดๆบ้าง ในเรื่องส่วนตัวของท่านเนี่ย การงานเนี่ยอาจจะมีการเหน็ดเหนื่อยมากขึ้นเป็นพิเศษนะครับ อาจจะมีการทำงานที่มีการเดินทางไกลมากขึ้น หรือมีการโยกย้ายสับเปลี่ยนหน้าที่ที่ท่านไม่ถนัดนะครับ และ ในงานของท่านเนี่ย มันจะต้องใช้วิธีการบริหารจัดการข้อมูล หรือวิชาการหลักการที่ดีทีเดียวนะครับ จึงจะมีผลสำเร็จ ในเดือนนี้ก็เป็นเดือนแห่งความท้าทายที่มีอุปสรรคในงานมากพอสมควร แต่ ดาวพฤหัสเนี่ยกลับเดินดี แต่อยู่ในภพไม่ดีภพอรินะครับ คิดว่าท่านเนี่ยสามารถที่จะแก้ปัญหาให้มันลุล่วงไปได้ แต่จะมีความเหน็ดเหนื่อยเหนื่อยยากเป็นพิเศษ รวมทั้ง การถูกอิจฉาริษยา ให้ร้ายนินทานะครับ มันก็อยู่ในประมาณครึ่งเดือนแรกที่ทำให้ท่านจุกจิกกวนใจทั้งภาระงานและก็ความ ทางด้านสังคมเนี่ยนะครับ แต่พอครึ่งเดือนหลังเนี่ยทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะครับ ความโดดเด่นในงานของท่าน ความมีเครดิตของท่านก็จะกลับมานะครับ ในเดือนนี้จะมีเรื่องยุ่งๆเกี่ยวกับเรื่อง ครอบครัวนะครับ ครอบครัวอาจจะมีปัญหาให้ท่านช่วยเหลือดูแลนะครับ ในด้านต่างๆ ท่านก็อาจจะต้อง เรียกว่าเอื้อมมือลงไปช่วยเหลือหรือเป็นผู้เข้าไปจัดการงานในครอบครัวแก้ปัญหาต่างๆ ให้มัน แล้วล่วงสำเร็จไปนะครับ มาดูทางด้าน การเงินนะครับ ทางด้านการเงินในเดือนนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ดาวพฤหัส อยู่ในภพกดุมภะ นะครับ กลับไปอยู่ในภพอริ แต่เดินดีนะครับ ก็แสดงว่าภายใต้อุปสรรคในงาน หรือจะเป็นการกิจการส่วนตัวก็แล้วแต่นะครับ มีอุปสรรคเยอะนะครับ แต่ท่านก็สามารถที่จะหาช่องนะครับทำกำไรหรือว่าหา เงินจากงานนั้นๆได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีคู่แข่งมากเป็นพิเศษก็ตามที หรือบางคนเนี่ยอาจจะใช้เงินในการที่จะมาดูแลตัวเองนะครับ เสริมสร้างความโดดเด่นบุคลิกภาพอะไรก็สุดแท้แต่นะครับ เดือนนี้ค่อนข้างที่จะ เป็นการใช้ เงิน พอสมควรนะครับอาจจะพอดีพอดีเลยไม่เหลือเก็บหรือก็ระมัดระวังในการใช้เงินเกินตัวออกไปนะครับ ทางด้านความรัก ทางด้านความรักนะครับ ในเดือนนี้ มันได้ลักษณะของดาวพินทุบาทนะครับเป็นความรักที่มีความ สดชื่นแต่มีความแอบแฝงพอสมควรนะครับสำหรับ คนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะมีความ สดชื่นเกาะ กลุ่มกันไปนะครับอาจจะมีการไปเที่ยวที่ต่างๆรวมกระทั่งถึง อาจจะไปวัดไปวาก็ได้นะครับเพราะว่าดาวมันกระทบไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะไปหาที่แปลกๆนะครับ แต่ส่วนคนที่ ยังไม่มีคู่นะครับคบหากันอยู่เนี่ยนะครับ ก็ต้อง ระมัดระวังเหมือนกันนะครับความซ่อนเร้นทั้งปวงนะครับ ก็เช็คกันให้ดีๆนะครับเพราะดาวมันสัมพันธ์มาจากภพวินาศแปลว่า อาจจะมีอะไรที่ปกปิดซ่อนเร้นเอาไว้นะครับก็ไม่ได้เปิดเผยกันทั้งหมดนะครับ อ่ะครับก็ การพยากรณ์ก็เป็นการพอบอกทิศทางคร่าวๆนะครับก็ไม่ได้แบบไปงมงายจะต้องไปแก้นู่นแก้นี่นะครับก็เอาดวงดาวนี่แหละครับเป็น เข็มทิศในการเดินชีวิตว่าเราควรจะ จังหวะเนี้ย ด้านการงานเด่นการเงินเด่นก็ลุย <coughs> ได้ความรักไม่เด่นก็ชะลอชะลอไปก่อนนะครับถ้าได้ความรักเด่นเราก็เราก็เปิดโอกาสได้นะครับก็ใช้เป็นเครื่องมือนะครับเป็นเครื่องมือในการ ที่จะ ช่วยเป็นข้อพิจารณาในการดำเนินชีวิตครับแล้วกลับมาพบกันในเดือนหน้านะครับสวัสดีครับ